สวัสดีครับเฮียคือเครื่องครับ เครื่องมันไม่เหมือนกันนะ เครื่องรุ่นเนี้ย อันนี้ผมก็มาเปิดให้ฟังเสียงดูประมาณนี้ครับ เครื่องเรา balance ศูนย์ จริงๆแล้วมันถ้าเราฟังเสียงผ่านกล่องมันอาจจะเหมือนจะเสียงดังนะ แต่ว่าผมในถ้าเรามายืนฟัง งานจริงอ่ะผมว่ามันเงียบมากนะ เสียงเมื่อเราเปรียบเทียบกับรุ่นไอ้เครื่องอื่นๆที่เขาขายกันนะมัน ต่างกันนะตัวนี้เสียงเงียบ เพราะว่าเราทำเก็บงานมาเยอะมากเลย หัวมีดนี่เรา balance ศูนย์ balance ศูนย์นี่คือมันนิ่งครับ มันนิ่ง มันไม่เวียงไม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เสียงมันก็ drop ลง เฟืองเราก็เปลี่ยนใหม่ ตำแหน่งที่เราติดตั้งอะไรเงี้ยคือได้มาตรฐานหมดเลย ทีนี้มันเสียงมันเงียบ รอบอะไรเราก็แต่งนะครับ แต่งมาใหม่ ส่วน ไอ้ เสาตัวนี้เราก็เปลี่ยนแบบฟิตๆเลย ทีนี้มัน ถ้าเราเปรียบเทียบราคานะ มัน ไม่ได้ครับ ราคาเขาถูกกว่าแน่นอน แต่ถ้าเอาตัวนี้มาเทียบนี่ทำไมมันราคามันโดดเยอะจัง ก็ประมาณนี้ผมมาเปิดให้ คลิปรีวิวที่ใส่ไม้ผมก็ส่งไปแล้ว แต่นี่ไม่ได้รีวิวใส่ไม้นะเปิดให้ฟังเสียงอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ครับเฮียลองดูรีวิว แล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับ คือ มันจะมีแบบซื้อเครื่องมือสองไป แล้วก็โทรมามีอะไรไหมมีอะไรไหมคือรอซื้ออะไรอย่างเดียว มีเยอะครับ ไอ้ถ้าไม่ใช่ลูกค้าที่ร้านเนี่ยผมไม่เคยขายอะไรให้เลย ให้ต้องไปหาเอาเองครับ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้า งบเรา พอที่จะมีกำลังที่จะซื้อได้เงี้ยครับ ผมว่าซื้อเครื่องที่ผมบิวแล้วเนี่ย คือมันจบเอาไปคือใช้งานได้เลย ก็ประมาณนี้ อาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องไฟบ้างอะไรประมาณนี้ ไฟบ้านเนาะ ทีนี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องพวกไฟกำลังมอเตอร์กำลังไฟก็ตามมา อาจจะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้า แต่ถ้าตัวเครื่องมันจะไม่มีปัญหา เพราะว่าเราเก็บงานมาหมดแล้ว ขนาดมือหนึ่งนะ ขนาดมือหนึ่ง หัวเพลานี่มันไม่ได้ศูนย์เลย ประมาณนี้ผมก็รีวิวให้ดูว่าเฮียอยากรู้ว่ามันมีอะไรมั่ง ทำไมมันโดดเยอะจังราคา คืออย่างเช่นในตัวประกับเนี่ยครับ คือเราตาบเกลียวเนี่ยแบบเกลียวเต็ม เกลียวเต็มนี่คือฝืดมาก ถามว่าทำไมต้องเน้นฝืดๆ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันสำคัญ งานโลที่เขาทำเกลียวรวมๆครับ หัวน็อตเวลาใช้ไปเดี๋ยวหัวน็อตมันก็ลุย เพราะว่าเกลียวมันรวมอัดเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ลุยไปหมดเลย เขาเจาะประมาณ 4 น็อต แต่เราเจาะ 5 น็อต ปกติมันจะเลื้อย มันจะบิด บิด เพราะว่าน็อตมันห่างเกิน ระยะน็อตมันห่างเกินความแข็งแรงมันไม่ได้ เวลาเราถีบตัวเนี้ย แล้วส่วนประกับตัวนี้เราก็ชุบแข็งมาด้วยนะครับ คืองานมันไม่เหมือนกัน งานโลที่เขาขายกัน เจาะรวมๆ ตาบง่ายๆ อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเปิดเครื่องให้ฟังเสียงแล้วครับ ประมาณนี้คือมันไม่เหมือนนะ หัวมีดก็บาลานซ์ศูนย์ เฟืองอะไรก็ มูเล่เราก็บาลานซ์ ต้นทุนมันไม่เหมือนกัน ลูกปืนอะไรหรือเฟืองที่เราแต่งรอบแต่งอะไร ก็มีประมาณนี้ครับ รีวิวประมาณนี้ให้ดู ก็ลองพิจารณาดู แต่ถ้าอยากร้านนั้นเท่านี้ อยากได้ใกล้เคียงกับเขาได้ไหม เครื่องของคุณได้ไหม อย่างเงี้ย อันนี้เฮียก็ต้องไปซื้อร้านเขาเลย อันนี้พูดตรงๆ คือร้านนั้นถูกก็ถูกใจไหม เครื่อง เฮียมองมาคิดว่าเขาดีก็ซื้อเลยครับ คือถ้าในกรณีที่ว่าไอ้นั้นเท่าเนี้ย แต่อยากได้เครื่องผมเท่ากับเขาเลย มันไม่ได้ ต้นทุนมันต่างกัน ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเฮีย ถ้าพิจารณาแล้วถ้าซื้อได้ก็ซื้อครับ ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ